ไอการชนะเมื่อวานเนี่ยมันมันตอบทุกสิ่งอะว่า บ้านเราเราดูกีฬาแบบไหนเราดูกีฬา คือเราบอกไม่ได้เชียร์นักกีฬา คือคนส่วนใหญ่อะที่ดูอะผมว่า อัตราส่วนมันเยอะกว่าคนที่ด้อยค่านักกีฬานะแต่มันกลายว่าตอนนี้คุณค่าเกี่ยวกับการด้อยค่านักกีฬามันไปอยู่ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ซึ่งโซเชียลมีเดียเนี่ย มันก็มีส่วนในการ ในการขับเคลื่อน
ค่ะ
สังคมออนไลน์ในยุคปัจจุบันซึ่งผมว่าอันนี้อยากจะเตือนนะครับว่าวันนี้มันไม่ใช่แบบ การที่นักกีฬาต้องมาเล่นอ่ะมันไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคุณต้องตอกตอกโซเชียลยังไงหรือว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ย
อืม
จ่ายลูกนี้อุดปากโซเชียลยิงลูกนี้อุดปากโซเชียลแต่มันคือการเล่นเพื่อชื่อเสียงของประเทศชาติทำไมไอ้ข้อความพวกนี้มันถึงไม่หายไปสักทีหนึ่ง ถ้าผมพูดผมจะพูดในมุมนี้มากกว่าว่า ผมว่าเราวิพากษ์วิจารณ์นักกีฬาวิพากษ์ได้นะ บางคนก็จะไม่เข้าใจก็จะบันดิ้นเด็กว่าอ๋อด่าไม่ได้เหรอวิพากษ์วิจารณ์นักบอลไม่ได้เหรอเฮ้ยผมว่าคุณด่าวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่คุณต้องมีเหตุผลหน่อย
ค่ะ
ที่โดนเยอะไม่ต้องห่วง
อือหือ
ขึ้นผังมา
กัปตัน
พีรดนย์ ฉ่ำรัศมีอ่าอัครพงษ์ผู้พิเศษเดี๋ยวเกมกัมพูชา น้องมันต้องกลับมาก็ต้องเล่นให้ได้ซึ่งเกมกัมพูชาเด็กที่ลงมาไม่มีข้อแก้ตัวแบมเพราะว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
เราเข้ารอบไปแล้ว เราเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วถ้าคุณเล่นไม่ดีนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสติดทีมชาติอีกในมุมผมดังนั้นพวกนี้เขาแบกไปแล้วในเกมนี้ซึ่งพีรดนย์ก็ได้มายิงประตูได้อีก อ่าแล้วก็มีโอกาสที่ก่อนหน้านั้น คนก็เตรียมง้างรอแล้วว่าถ้าพีรดนย์ ไม่สามารถยิงเข้าได้จะมีจังหวะที่เขายิงข้ามคานบ้างจังหวะที่เขาพลาดนู่นนี่บ้างมันเป็นเรื่องที่แบบเราเห็นภาพว่าตอนที่พีรดนย์ยิงเข้าแล้วมีการเช็ค วี เอ อาร์ คนมันวิ่งแบบแห่เข้าไปแบบไปกอด
ค่ะ
พีรดนย์น่ะ
ใช่
ซึ่งภาพพวกนี้ เราบอกได้เลยว่า เฮ้ย อันเนี้ย มันคือสปิริตทีมแล้ว นักบอลรับรู้สตาฟรับรู้ครับ คุณจะบอกว่าเป็นนักฟุตบอลเอ่อต้องอย่าไปสนใจนั่นมันคือหลักการที่เหมือนคล้ายๆพูดเพื่อเพื่อให้กำลังใจว่าเราไม่สนใจหรอกแต่คุณเชื่อผมเถอะเขาสนใจ
อือหือ
เขาสนใจอยู่แล้วแต่ผลงานจะเป็นคำตอบซึ่งเนี่ย
ดีใจค่ะ
คือเราเห็นภาพเรายังขนลุกอะ
ใช่ค่ะ
คือทุกคนมุ่งไปหาพีรดนย์เลยเพราะเพราะรู้ว่า โอเคมัน มันเป็นเป้าที่แบบถูกโจมตีมากนะครับ แต่ทุกๆอย่างมันมันสมบูรณ์แบบ พวกที่ด่าเนี่ย คุณมีหัวจิตหัวใจไหมคุณมีพ่อมีแม่หรือเปล่า เออคือคือคุณเชียร์เขาไม่ได้คุณก็อย่าไปด้อยค่าเขานั่นก็สิ่งสำคัญเพราะตัวเขาก็มีค่าสำหรับพ่อแม่เขา
ถูกต้องเลยค่ะ
เออคนที่เขารักเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโชแปงก็ยัง ยังเล่น ยังเล่นไม่ได้ดีหรอก แต่ว่าเขาก็ผ่านจุดที่แบบอย่างน้อยเขาเป็นอยู่กับทีมในวันที่ชนะ เขาก็เลยไปปรับของเขาแต่หนึ่งสิ่งคือกำลังใจจากพ่อจากแม่คือผมว่า บางคนบอกว่าเอามาทำไมใครจะดู ก็พ่อแม่เขาดูไงเพื่อนเขาดูพี่น้องเขาดูผมว่า เราควรจะต้องลดข้อความที่มันใช้คำว่าด้อยค่าน้องแบงเข้าใจไหม
เข้าใจเลยค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยได้ เนี่ยภาพอย่างเงี้ยเขาถามว่า
อือฮึ
คือคือแม่งคือความภาคภูมิใจของของลูกอ่ะ เออ
ค่ะ
เหมือนที่วันนี้แบบพ่อแม่ผมก็ภูมิใจในตัวผมอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีคนว่าอะไรเงี้ย แต่เขาก็ภูมิใจว่าลูกเขาหรอกไหมเอออันนี้ก็เหมือนกันเขาตามไปเชียร์ลูกเขาทุกที่ครับเพราะว่าผมผมกับพ่อแม่เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่ว่าเราเราเคยเชิญน้องไปออกทอล์กโชว์แล้วเราคุยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่เวียดนามก็ไปค่ะ
คือเราเห็นว่าครอบครัวเขาอบอุ่นมาก พี่น้องเขาเล่นฟุตบอลหมดแบม
ค่ะ
อ่ามีมีพี่คนโตเหมือนจะเลิกไปเร็วมั้งแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเขามีสี่คนแต่ว่าอ่าคนเล็กเนี่ยคือเขาเป็นแฝดอ่าคู่กัน
ค่ะ
ก็ดีใจนะครับแล้วก็ผมว่า โชแปงจะทำให้ดีกว่านี้อีกอ่าขอเวลาน้องมาหน่อยนะครับแต่ถามว่าโอเคแหละถ้าจะให้แข่งขันกับตัวที่เคยมีเนี่ย เบียดยากแต่วันนี้เวทีเป็นของน้องก็ หวังว่าเฮ้ยเอาหน่อย นะครับเอาหน่อยเดี๋ยวมันจะก็จะกลับมาอ่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ